สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะใบแจ้งค่าไฟเดือนเมษายนมากันแล้วใช่ไหมคะหยิบใบแจ้งค่าไฟมาตกใจกับตัวเลขเลยนะคะค่าไฟเดือนเมษาพุ่งกระฉูดเลยนะคะมันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะเราใช้ไฟเยอะแล้วค่ะอัตราค่าไฟหน่วยละ4บาท18สตางค์นะคะบางบ้านบอกว่าก็ใช้แอร์ไม่เยอะแต่ทำไมค่าไฟพุ่งสูงขึ้นมาก เอาง่ายๆเลยค่ะว่าโครงสร้างค่าไฟฟ้าประเทศไทยนะคะเป็นอัตราก้าวหน้าพอเป็นอัตราก้าวหน้าก็แปลว่าค่าไฟหน่วยแรกแรกๆที่คุณใช้อ่ะมันหน่วยละ4บาท18สตางค์ก็จริงแต่พอใช้ไฟมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นหน่วยท้ายๆเนี่ยมันเป็นอัตราก้าวหน้าที่อัตราแพงขึ้นแพงขึ้นนะคะทำให้ค่าไฟที่ต้องจ่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะเพราะว่าเป็นอัตราก้าวหน้าไม่ใช่4บาท18สตางค์ทุกหน่วยที่คุณใช้นะคะหลายๆคนบอกว่าโอ้โหค่าไฟที่พุ่งสูงขนาดนี้สูงกว่าเดือนที่แล้ว 50% 60% บางคนสูงขึ้นถึง1เท่าตัวแบบนี้เพิ่งกลับมาจากเที่ยวสงกรานต์เงินในกระเป๋าก็น้อยลงค่าไฟจะจ่ายช้าได้กี่เดือนบางคนเข้าใจว่าจ่ายช้าได้3เดือนนะคะไม่ต้องรีบก็ได้ ฟังตรงนี้กันก่อนนะคะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะระบุว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสนองตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยลดภาระและบรรเทาค่าใช้จ่ายแก่กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300บาทต่อเดือนย้ำนะคะว่าค่าไฟไม่เกิน300บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะที่รัฐนั้นผ่อนผันให้จ่ายช้าได้ไม่เกิน3เดือนค่ะเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองค่ะส่วนใครที่ได้รับใบแจ้งค่าไฟมาแล้วนะคะต้องจ่ายภายใน10วันค่ะถ้าเลยจากเวลานั้นแล้วก็จะมีใบทวงถามใบค้างค่าไฟเนี่ยแจ้งไปนะคะแล้วคุณต้องจ่ายภายใน7วันไม่งั้นก็จะถูกตัดไฟค่ะสำหรับผู้ใช้ไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ PEA Contact Center 1129 ค่ะไปดูการลักลอบการใช้ไฟฟ้าที่จังหวัดปทุมธานีกันบ้างค่ะการไฟฟ้าเมืองปทุมนะคะเขาบุกตรวจจับการละเมิดลักลอบใช้ไฟฟ้าเพื่อขุดเหรียญบิตคอยน์ค่ะผู้บริหารและพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมืองปทุมนำทีมโดยคุณปรีดาแตงสาขาผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมืองปทุมธานีพร้อมพนักงานและเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบสภ.เมืองปทุม นายกเทศมนตรีเทศบาลบางคูวัดและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์หลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลบางคูวัด จังหวัดปทุมธานี ตามหมายค้นศาลจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งตรวจพบมีการละเมิดการใช้ไฟฟ้า โดยต่อไฟตรงจากสายเมนไฟฟ้าแรงต่ำของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ตรงชายคาอาคาร โดยก่อปิดฝ้าอำพรางไว้ สายไฟฟ้าที่ต่อเข้าไปยังอาคารนำไปใช้กับอุปกรณ์ที่ขุดเหรียญบิตคอยน์ภายในอาคารบริเวณชั้น 4 จากการตรวจค้นพบชุดคอมพิวเตอร์ขุดบิตคอยน์ 86 เครื่องพร้อมอุปกรณ์ประกอบหลายรายการ ปัจจุบันนี้ตำรวจได้อายัดของกลาง และดำเนินการสอบสวนหาผู้กระทำผิดตามกฎหมายต่อไป ซึ่งเป็นคดีอาญานะคะ เบื้องต้นประเมินความเสียหาย 250,000 บาทต่อเดือน หรือปีละ 3 ล้านบาท การละเมิดรายนี้นะคะ ก็คาดว่าจะเรียกเก็บเงินค่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นให้กับหน่วยงานได้นะคะ ประมาณ 7 ล้านบาทค่ะ ไปดูการละเมิดการใช้ไฟขุดบิตคอยน์อีกรายนะคะ ถูกจับได้เมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมืองปทุมและสามโคกเนี่ยเขาร่วมกันจับการละเมิดใช้ไฟขโมยเหมือนเดิมค่ะ ขโมยไปใช้ขุดบิตคอยน์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสามโคกและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สามโคกเข้าตรวจจับการละเมิดการใช้ไฟอาคารพาณิชย์หลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 9 ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ตรวจพบมีการละเมิดตัดตราหูข้างมิเตอร์และแก้ไขดัดแปลงมิเตอร์ภายใน ทั้งนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสามโคกดำเนินการนำมิเตอร์ที่ละเมิดส่งกองพิสูจน์หลักฐานและสับเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่แล้วค่ะการละเมิดรายนี้นะคะก็คาดว่าจะเรียกเก็บเงินค่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นให้กับหน่วยงานได้นะคะประมาณ 4 ล้านบาทค่ะ ส่วนด้านคดีอาญานะคะตำรวจจะดำเนินคดีตามระเบียบต่อไปค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาดูเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้ากันบ้างค่ะ